เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสผ่านแอปเป๋าตังนะครับแต่ก่อนอื่นวันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบโครงการคนละครึ่งพลัสเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะเปิดโอกาสให้กับประชาชนทั่วไปได้ลงทะเบียน ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาคมเริ่มลงทะเบียนได้ก็คือ หกโมงเช้าจนถึง สี่ทุ่มนะครับคนที่ใช้ในยุคของลุงตู่เฟสที่ห้าคนละครึ่งเฟสสุดท้ายคุณก็เข้าไปยืนยันสิทธิ์ ส่วนคนที่ไม่เคยลงคนละครึ่งเลยคุณก็ต้องเข้าไปลงทะเบียนเช้าวันที่ยี่สิบก็ต้องแย่งกันหน่อยนะครับเพราะว่าเขาจะให้เฉพาะยี่สิบล้านสิทธิ์เท่านั้นวงเงินมันจะโอนให้ในวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคม และที่สำคัญเวลาคุณเข้าไปใช้จ่ายคุณต้องใช้ก่อนวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับเพื่อเป็นการยืนยันว่าตัวคุณได้เข้าร่วมโครงการแล้วไม่งั้นสิทธิ์ของคุณจะถูกตัดทันทีมาดูวิธีการนะครับในการลงทะเบียนคนละครึ่งผ่านแอปเป๋าตังครับวันนั้นนะครับวันที่ยี่สิบวันลงทะเบียนขอให้คุณเปิดแอปเป๋าตังนี่นะครับเปิดแอปเป๋าตังมาพอเปิดแอปเป๋าตังมันจะมีไอคอนนี้เกิดขึ้นนะครับก็คือคนละครึ่งพลัสให้คุณกดลงทะเบียนครับพอกดลงทะเบียนแล้ว นี่ครับ มันจะมีบอกเลยนะครับนี่ให้คุณลงทะเบียนคุณก็เข้าไปลงทะเบียนแล้วให้ทำตามขั้นตอนในการลงทะเบียนนะครับถ้าคุณลงทะเบียนได้มันจะขึ้นเลยนะครับว่าคุณเป็นประชาชนทั่วไปคุณจะได้วงเงิน สองพัน ส่วนคนที่อยู่ในฐานภาษีตัวเลขจะ top up ขึ้นมาเป็น สองพันสี่ร้อย บาทซึ่งถ้าการลงทะเบียนไม่สำเร็จมันจะบอกเลยนะครับว่าโครงการคนละครึ่งทำไมคุณลงทะเบียนไม่สำเร็จสำหรับคนที่ใช้คนละครึ่งเฟสที่ห้ามันจะขึ้นมาเหมือนคล้ายๆกันเลยครับนี่ เปิดเป๋าตังให้คุณไปกดตรงนี้ลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสนะครับแล้วจากนั้นมันจะให้คุณลงทะเบียนครับพอลงทะเบียนเสร็จสับปั๊บอ่ามันก็จะบอกเลยว่าอ่าตอนนี้อยู่ระหว่างกำลังรอผลการลงทะเบียนนะครับ ซึ่งถ้าคุณลงทะเบียนสำเร็จสังเกตอันนี้ครับมันจะบอกเลยในเป๋าตังบอกว่าการลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสสำเร็จแล้วคุณสามารถใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังได้ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมเป็นต้นไปซึ่งสำหรับคนที่มีอ่าคนทั่วไปที่ไม่มีฐานภาษีก็จะได้ สองพัน ทั่วไปที่ เป็นฐานภาษีก็จะได้นี่ครับ สองพันสี่ร้อย บาท สำหรับคนที่ยังไม่เคยร่วมโครงการคนละครึ่งเลยนะครับก็ทำเหมือนกันเลยครับเปิดแอปเป๋าตังมาแล้วก็คนละครึ่งพลัสใช่ไหมครับคุณก็เปิดลงทะเบียนแล้วขอให้คุณทำตามขั้นตอนเลยนะครับก็คือกดลงทะเบียน เอส เอ็ม เอส นะครับภายในสามวัน ภายในสามวันเนี่ยคุณก็รอ เอส เอ็ม เอส ว่าคุณเนี่ยสามารถเข้าร่วมโครงการได้หรือเปล่า ถ้าเข้าร่วมโครงการได้นะครับ มันจะขึ้นมาเลยทาง เอส เอ็ม เอส หรือทางเป๋าตังนี่แหละคุณเช็คได้ ว่าคุณได้วงเงิน สองพัน หรือได้วงเงิน สองพันสี่ร้อย นะครับ ส่วนกรณีที่ไม่ได้ก็เหมือนกัน มันจะบอกเลยในเป๋าตังว่าทำไมคุณไม่ได้นะครับ วันใช้จ่ายก็ง่ายมากเลยนะครับ คุณก็นี่ครับ เปิดเข้าไปใน G Wallet เติมเงินในส่วนของคุณใน G Wallet เข้าไป รัฐออกครึ่งเราออกครึ่งเราก็ต้องมีเงินนะครับ G Wallet มันก็อยู่ในแอปเป๋าตังนี่แหละครับ พอคุณเติมเข้าไปใน G Wallet เสร็จสับปั๊บ เวลาไปที่ไหนคุณก็มีหน้าที่แค่กดสแกนกับร้านค้าที่ร่วมโครงการนะครับ นี่เขาจะมีขั้นตอนนะ สแกนกับร้านค้าถุงเงิน ยืนยันเงิน กดพิน อ่า กดพินก็คือรหัสยืนยันนะครับ แล้วจากนั้นมันจะขึ้นชัดเจนเลยสินค้าบริการ หนึ่งร้อย บาท เราเสีย ห้าสิบ รัฐก็ออกให้อีก ห้าสิบ นะครับ ส่วนร้านค้าต่างๆ เดี๋ยวผมมาสอนวิธีการลงทะเบียนในถุงเงินก่อนนะครับ วันนี้เอาสำหรับประชาชนทั่วไปก่อนครับ